สวัสดีสวีดัสครับทุกท่านนะครับมาแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพื่อนนะครับพี่น้อง หาอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้นะครับบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับหัวแต่ถ่าย นะครับมื้อนี้ เอาน้องๆ ทีมงานก็เตรียมซ้อมเหมือนเดิมนะครับเนาะผู้ไล่สดก็ไล่ผู้ถ่ายคลิปก็ถ่าย ความเคลื่อนไหว ในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินวันนี้ นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับเนาะ อ้าวทักทายทักทายสบายดีสุขุสุคนนะครับ น้องๆลูกๆก็มารอซ้อมกัน เออคือสะเบินแท้เนาะ พระฤาษีตัวนี่เออ สบายครับสบายครับ
เดี๋ยวเราจะลองเอา
อืม
stage จรมาใส่คอนเสิร์ตช่วงสองัดูนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีคร บ สาวๆสวยๆสวัสดีค่ะ สองสาวแฝด
ก้อยสวัสดีค่ะ
โอ้กินก๋วยเตี๋ยวบ่นานคนสวยไงเออน่ะมีการรับตาพร้อม ดาราสาว คู่แข่งน้องน้องคู่แข่งน้องหมูเด้ง คู่แข่งน้องหมูเด้ง อ่า อรชรคู่แข่งน้องหมูเด้งเนี่ย โอ้ย
นั่นล่ะ
เป็นสีวิงวิงวองวองแต่เมื่อนี้เป็นแนวไหน
เป็นแนวของกูก็อยากมา
เป็นแนวกองแกงกองแกงฝนตกเมื่อคืนนี่ถือฝนบ่คือเป็นจังซี่เนาะ
พี่มี่
เตรียมการซ้อม น้องๆแดนเซอร์ก่อน
โอเคค่ะป่ะยืนผู้หญิงผู้ชาย
นะครับ
ใส่อะไรแหม
รวมกันเลยค่ะ
ใส่คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
เดี๋ยวจะทวนท่า บิดก่อนนะคะ stage แรก
โอ้ท่านได้ถ่ายคลิปน้ำเขาจะคลิปได้หมดนี่ว่าแต่มาได้เนี่ย
ไว้มาแล
น้อ้งตดมาแล้วน้องตด
วสวัสดีค่ะ
น้องตดมาแล้ว <laughs> ป้าดคือบ่ายงามแต่ลูกคุณครู่ติ
เราเก้าอี้มาให้ครูนั่งหน่อย
เอาคือหู
ลูกคู่ติลูกคู่ติคือบ่ายงาม
คู่แล้วก็เป็นครูพร้อม
โอ้เป็นคู่พร้อม เอาร่วมพ้นแล้วบัดนี่
เดี๋ยวเรา
ไปลูกไป
ไม่ได้นอนเลยค่ะ
จะทวน stage จรก่อนสาม stage ใช่ไหม
ยังไม่ได้นอนเลย รวมพลแล้วรวมพลแล้ว โอ้วันนี้แต่งหน้าสวยไปเลย
โอเคค่ะเราจะทวน
เนิร์ดแต่งหน้าสวยเนิร์ด
ปากเป่าสาม
นี่นี่แต่งหน้าไหมเนี่ยนี่
ค่ะ
ทำไมไม่เหมือนกันวะ เนี่ยแต่งหน้าอยู่แต่ไม่เหมือนกันนั่นน่ะเอื้อยกับน้องเลย
กันไหม
<laughs> เอื้อยกับน้อง
เราเอาเด็กหน่อยสองคนมาไว้ในท้องเดียวกัน
อะไรนะ
แม่นวะ
แต่ว่าหน้าบ่คือกัน
อ๋อ <laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยวให้ลูกๆซ้อมกัน นะครับคุยกับครูแดนเซอร์ตอนนี้ครูแดนเซอร์ก็มาแล้วนะครับ
โอเคค่ะมา
บรรยากาศบนเวทีนะครับ
ปากเป่าค่ะมายืนเลยค่ะ
ยาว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 
ข้างหน้าว่างเยอะอยู่นะลงไปได้นะคะ ลงมานี่ก็ได้ค่ะมาไปเรียนลงมานี่ เรียมา โต้มาตรงกลางมา ถ้าไม่ล้นไม่ต้องออกข้าง มันจะไม่เห็น
เอาอวยมาทางพี่ ใส่ละแม่ยายบัวไปใส่ละพี่น้องถามหาหลายหลายแม่ยายบัว
อัน
น้องใหม่น้องไห้ว่านนี่บ่นี่
โอ้โหจะ
เห็นน้องไห้ถือมาไหมหมู่บ้านไหม หน่อไม้ จะมาผัด
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยแต่ว่าเราซอยไว้
ซอยไว้ก่อน เนี่ยบ่ทันได้ฮู้ว่าเฮ็ดอีหยังใส่ปากปั๊บโลด
ว่ามันแซ่บบ่
โอ
เอา ขันพอ้ซีมก่อนไผสิกล้ากินน้ำสั่งหาเว้าหาว่า
จังซั่นติ เออเอา
ประเทศลาวนั่นไผไปซื้อเหล้าคนนั้นกินก่อนเด้อ
บ่จังซั่นติเขาเจ้าว่าจังไดเสนอ
อืม ไม่ใช่
บ่แม่นจังได
คือเขาไม่กล้ากินด้วยถ้าคุณไม่ไปซื้อมาแล้วเขามันเป็นประเพณีอันนี้ก็เป็นประเพณี
เออประเพณีคือกัน
เป็นอะไรกระเทยก็เป็นก่อน
เสนอเสนอ
ว่า
เขาเจ้าเอิ้นว่าเสนอ ลิ้นเหล้าแล้วปุ๊บเสนอเด้อนี่กินเจ้าของกินก่อนปั๊บจังลิ้นให้หมู่เข้าใจอยู่บ่เขาเจ้าเอิ้นว่าเสนอ
บ่แม่นเขาบ่กินน้ำกันบ่มีผู้ที่ขันเจ้าของบ่กิน
โอ้ยเขายังบ่เข้าใจอยู่ซั่นเด้อเดี๋ยวนี้
เสนอจังได้เสนอภาษาไทยแหม
ไม่ใช่ภาษาภาษาไทยอยู่แต่ว่ายามเขาเจ้ากินเหล้ากินเบียร์กันนี่เขาเจ้าสิลิ้นใส่จอกเจ้าของก่อนแล้วก็บอกหมู่ว่าเสนอเด้อ
บ่แม่นเสียกบ่
เออ
เสียเจย
เสนอกิน
เจ้า
นั่นจังซั่นแล้ว
เอาเลขบัญชีให้ได้ละ
อืม
หนึ่งสองสี่
โอ้ ย
หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าสองศูนย์เจ็ดโอนเข้ามาเลยจ้าหนึ่งหมื่นบาทค่ะกสิกรไทยค่ะ
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้มา มาเลขบัญชีสิเขา มาเลขบัญชีสิเขากล้องข่อยบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเขาเจ้าสิโอนมาหา
จำได้บ่ล่ะว่า
อ่ะพี่น้องหนึ่งสองสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าสองศูนย์เจ็ดค่ะในช่องพ่อแย่ลอยผู้ใดจะโอนเงินให้ยายเจ้ยโอนมาได้เด้อจ้าบ่ตำหนิค่ะบาทหนึ่งขึ้นไปฮอดแสนฮอดล้านเอาเบิร์ดค่ะ
เออ อืม
กสิกรเตี่ย
จ้าเงินเก่าเงินใหม่รับได้ค่ะเงิน
โอ้ย
อาจจะไปเบาอยู่
วัดเงินว้าเงินกองกลางฮะ
เออ
เบาไหม
เออโอ้ย
หนึ่งสองสี่
เออ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ผู้ก็จดบัญชีก็จดอยู่
ห้าสองศูนย์เจ็ดเจ้าค่ะ องค์ปวง
โอ้ย เบิ่งยากเว้ย
องค์ยักษ์ปวง
เบิ่งยากเว้ยไม่ใช่เจยนี่
เอาจะมาเบิ้งอย่างยากผมไม่ได้กดช่องเข้าไปคือจังเงินโทรศัพท์
นายพรเลิศเตี่ย
เออกันนั่นละนายพรเลิศนั่นล่ะ
บาดซื้อเจ้าน่ะพอดเลิศ
นายพรเลิศโพคาเพชร
ป๊า ดมาอยู่นี่จนมาเกาละร่อยคือบ่จากซื้อฉัน
เด้ จักเหลียวบ่เคยได้ยินจักเทื่อเนาะนายพรเลิศพะนะว่า
ออกจากไพเราะ บ่เป็นนายเจ้ยเด้
โอ้
ในบัตรประชาชนนะ
พี่น้องเอ้ยซื้อแม่ใหญ่เจ้ยซื้อพรเลิศ
นั่นล่ะค่ะ
ว่าแต่ฮู้ได้นี่
อันโอนเข้ามาเลยจ้า
ว่าแต่ฮู้ได้นี่
ไปแล้วไปแล้ว
ซื้อว่าพรเลิศพะนะว่า
มาแล้วมันดังแล้ว
เออ
ว่าแต่ฮู้
แต่ว่าเบิ่งก่อนเด้อคันโอนมาเกิน
ปาดโธ่
มาเกินจำนวนบ่โอนคืนในทั้งนี้
ว่า
คันโอนบ่พอน่ะต้องโอนมาอีก
เอ
ปุกลูกเท่าไหร่เท่าไหร่เลขบัญชีเนี่ยปุกลูก
อ แม่ใหญ่เจ้ยซื้อพรเลิศ
เลขบัญชีปุ๊กลูกกันหนึ่งสองสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเลิศเหมือนเดิม
อืม อืม
หนีทำไม
โอ้ <laughs> นี่ทำแม่ว่าซั่น
บักหมิงไปใส่บะหมิงหมิงมาเมื่อไหนแม่นะเนี่ย
มิงมิงมิง เดี๋ยวไปเอื้อนก่อนพอดีล่ะอยู่ในรถพอดี เอาเงินน้ำยายปวง พากันมานั่งลี่อยู่ในรถไป สองแม่ลูกนี่ เอาบ่เงินนั่น เอาบ่เงินนั่นเงินน่ะเอาบ่เงินน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดี
ไม่ใช่พวงเงินไปเอาเงิน
ไม่ใช่พวงเอ้ยไปเอาเงิน
ใส่ละยายน่ะ
ตื่นไปตื่นไปนอนน่ะลูกเร็วลูกเร็ว
โอ้ ยนอนปัดเด็กหน่อยเอาขวดนมออกกันเนี่ย
หน้าตาเอ้ยเป็นหยังจังหูผู้เป็นหยัง
เขาเจ้าเอิ้นไปเอาเงินมาละแม่ ไม่ใช่บัว เขาเจ้าเอิ้นไปเอาเงิน
ลูกขึ้นไปเอาเงินบัดที่เนี่ย
มามามา
โอ้ยตายแล้วช่องช่องรักเนี่ยไหลเอาไปเอาเงินไปเอาเงิน
เขาเจ้าเอิ้นไปเอาเงินไม่ใช่พวงว่าให้ไปเอิ้น
เงิน เงินนั่นเห็นบ่
เอิ้นไม่ใช่ไปเอาเงินแน่ว่าสั่นเปิดได้บ่นี่
เห็นบ่อ่ะเหยียบเหยียบเออ
โหติโอ้โอ้ยมาหน้ามาหอดรถพี่น้องมึงติล่ะ
โอ
ป้าด
ไม่ใช่
้ย
ดาราตัวนี้ดารา
บัวแม่ เบ้
มันอยากนอนเนาะ
ย มานำดาราหอดรถ
กินอิ่มแล้วมันก็อยากนอน
โอ
โอ้ยสิเที่ยว้มากแล้ว
ก็เลยมาเคี่ยวหมากแล้ว
ว่าสั่นเถอะ
เออ เอาเสียก่อนเด้อ
ไป ไป
อันนี้เสียบ่ได้ดอกมันฮ้อน อ๋อบ่มีกระทะ
ไม่ใช่พวงว่าไปเอาเงินว่าสั่นเอื้อนกะกากอยู่พุ่นน่ะพอดีละ
โอ้ย การเงินก็คือแดนแท้เนาะ คันว่าเงินนี่
<laughs> กันว่าเรื่องเงินไว้ขนาด
แม่นใบกองงู
อุ้ย
ใบกองงูต้องอ่างแลนคันเลี้ยงเงิน
เออกันว่าเรื่องเงินน่ะ
เออ
ไม่อยากเอาเพียงไว้น้ำอีกว่าเนี่ยไปศาลอยู่พุ่นอีกดิ
อ่าก็สิเอาไปสารคนมักสารมักเฮ็ดเนาะ
เออ นั่นละ
คันบ่สารก็บ่ได้
เออ
บ่ได้ซื้อหมากซื้อผู้
นั่นเราจังเสร็จแล้ว
เออ เดี๋ยวนั่นก็ซื้อเข้ามาก็ได้
โอ้ <laughs> คือว่าดีเนี่ย
หมอดำขี้ทุกข์ดอกดิ
คือว่าดีเนี่ยไปไปเอาเงินซะก่อนสันน่ะโอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพ่อไม่ใช่บัวแล้วกำลังใจไม่ใช่บัวด้วยนะครับบ๊ายบัาย
คร บสวัสดีจ้า